ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน Happy New Year ค่ะ ก็วันนี้นะคะอยู่กับแอมในช่อง ammriss นั่นเองค่ะ ในเมื่อปีใหม่ทั้งทีนะคะ เราก็จะมาเปิดอะไรใหม่ๆให้ทุกคนดูค่ะ นั่นก็คือแอปพลิเคชันที่แอมใช้จัดทำ planner ต่างๆในชีวิตนะคะ ก็คือแอปพลิเคชัน Notion นั่นเองค่ะ แอม set Notion ยังไง มี goal เป้าหมายใหม่อะไรในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครที่ดูอยู่อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้งให้ช่อง ammriss ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดแอปพลิเคชัน Notion นั่นเอง ซึ่งหลายคนอาจจะยังสงสัยว่าคืออะไรใช่ไหม ต้องขอเล่าก่อนว่าแบบมันคือสิ่งหนึ่งที่มีประโยชน์มากทุกคน คืออย่างปีที่แล้วนะคะ เป็นปีที่แอมมารู้สึกว่าชีวิตค่อนข้างแบบวุ่นวาย มีอะไรที่ต้องทำเยอะมาก ซึ่งแบบ control ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเราต้องมีเครื่องมือใช่ไหม ตอนแรกสุดถ้าทุกคนติดตามอยู่เนี่ยก็คือแอมมาจะเริ่มทำ planner เนาะทำแบบจัดการชีวิตต่างๆนะคะ โดยการทำในสมุดเล่มหนึ่งก็คือสมุด bullet journal นั่นเองเนาะก็จะเป็นเหมือนกับการเขียน planner ต่างๆ ทั้งแบบเป็น yearly เลยก็คือแบบ หนึ่ง ปีเราจะทำอะไรบ้างคร่าวๆ เจาะไปถึง monthly ก็คือแบบว่าเดือนหนึ่งเราจะทำอะไร เพราะฉะนั้นเราจะมี plan ทุกอย่างครบเลยเนาะเออแล้วก็สามารถเขียน diary เขียนอะไรต่างๆ อื่นๆได้อีกนะคะ ซึ่งก็คือ bullet journal แต่มันมีปัญหาก็คือว่าสำหรับการใช้สมุดเนี่ยบางทีคือเราใช้เล่มเท่านี้ใช่ไหมบางทีมันจะพกยากเนาะเพราะฉะนั้นอะตอนกลางปีเนี่ยเราก็เลยเริ่มมาใช้ควบคู่กันกับ Digital Planner นะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันที่เราใช้ตัวนี้ก็คือ Notion นั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยสอนทุกคนใช้นะคะ แล้วก็เปิดให้ดูคร่าวๆแล้วในคลิปหนึ่งก็คือคลิปนี้นั่นเองค่ะ เป็นการใช้ Notion ของเราครั้งแรกเลยนะ แล้วก็มาสอนทุกคนอะไรเงี้ยคร่าวๆ ด้วยความที่มันเป็นแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ใน iPad หรือว่าในคอมใช่ไหมมันสามารถแบบเปิดที่ไหนก็ได้เลย แค่เรามี Account เนาะ มีแบบว่าอีเมลแล้วก็ password ของเรา เราก็สามารถ access เข้าไปได้นะคะ ไม่ว่าจะใช้ device หรืออุปกรณ์อะไรก็ตาม อันนี้คือเรารู้สึกว่า Notion ทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายมากขึ้นเนาะ ปีนี้นะคะเราก็จะมาปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีการเพิ่ม goal ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ด้วยนะคะ ว่าเราอยากจะทำอะไรเป็นพิเศษ Notion ของเราจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลย มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเปิด Notion กันดีกว่าค่ะสำหรับการเข้านะก็สามารถเข้าได้ในทุกอุปกรณ์สื่อสารเลยเนาะเราก็ search ไปเลยนะคะ Notion ใน Google เงี้ยมันก็จะขึ้นมาเลยนะคะ อย่างของแอมเนี่ย login ไว้แล้วใช่ไหมมันก็จะขึ้นเป็นหน้าของเราเลย ก็คือเปิดมาจะเห็นเป็น ammriss Dashboard ค่ะ ซึ่งมีความอะไรมุ้งมิ้งสุดเข้ากับฉันไหมไม่ ก็คือเราเนี่ยดีไซน์นะคะหน้า dash หน้าหลักของเราอะให้มีความเป็นแบบสีชมพูสีเหลืองแล้วก็สีฟ้านะคะ เป็นลักษณะแบบสดใส เราต้องการให้ปี สองพันยี่สิบสอง ของเรานะคะ เป็นปีที่สดใสที่สุดในโลกเลย เป็นธีมของเรานะคะ เพราะว่านี่เลยค่ะ เรามี quote ตรงนี้นะคะ Life's like an ice cream enjoy it before it melts อ่าก็คือชีวิตเรานะคะก็เหมือนไอติม ให้รีบมีความสุขกับมันนะคะ ก่อนที่มันจะละลายค่ะเนี่ย บาทไปอีกค่ะทุกคน cover ก็อย่างแรกสุดข้างบนตรงนี้นะคะ มันคือ cover นั่นเองหรือว่าเป็นแบบใส่ภาพได้อะตรงนี้เราสามารถใส่รูปอะไรก็ได้เลยนะ นี่เราจะทำให้ดู สามารถอัปโหลด อันเนี้ยก็คือจากรูปที่เราเซฟมาจากไหนก็ตามเนาะเราสามารถ search ได้เลยนะว่าเราต้องการรูปแบบไหน เช่นเรากดรูปเค้กเห็นปะจะมีรูปเค้กแบบหลากหลายอะหลากหลายรูปอะไรเงี้ยเราสามารถเลือกใช้ได้เลยนะคะ ก็คือแบบดีมาก ตรงนี้ก็จะเป็นไอคอนเราก็เลือกไอศกรีมนะคะ สามารถเลือกได้เลยไอคอนอะไรก็ตามเนาะก็จะมาพูดถึง goals ในปี สองพันยี่สิบสอง ก่อน ซึ่งตรงนี้เป็นภาพที่เราเสริมขึ้นมาเนาะ Notion มันคือแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์หนึ่งที่แบบเหมือนเราสร้างหน้ากระดาษขึ้นมาเป็นหน้าเป็นหน้าเป็นหน้าคล้ายๆ bullet journal อะเราสามารถเอาลิงก์เนี้ยไปแปะในหน้านี้ได้ เพราะฉะนั้น planner อะไรต่างๆอะเราสามารถ create ไว้ในหน้าเดียว แล้วเราก็กดลิงก์ไปลิงก์มาลิงก์ไปลิงก์มาได้หมดเลยเนาะเอาเป็นว่าอันนี้นะคะเป็น goals ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นั่นเองนะคะ ซึ่งมันจะแบ่งเป็นตารางนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็คือสามารถสร้างเองได้เลยเนาะด้านซ้ายจะเป็น to do เห็นปะสิ่งที่เราอยากทำให้ได้ นั่นก็คือการออกกำลังกายจ้าออกไม่ได้เลยเหมือนพอเราเรียนหมอด้วยใช่ไหมมันก็แบบค่อนข้างต้องอยู่เวรหนักอะไรเงี้ยปีนี้นะคะ เพื่อสุขภาพของเราด้วยความที่เราแบบว่า คิดได้แล้วว่าเราอายุแบบ ยี่สิบ กว่าเออ ก็คือเราควรจะออกกำลังกายเพื่อไม่ให้ร่างกายของเราแก่เร็วนะคะ ต่อมานะคะก็คือ free time at least one time per week นะคะ อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา เพราะว่าเราแค่อยากมีเวลาพักให้ตัวเองบ้างอะเออ เหมือนกับบางทีเราทำหลายอย่าง เราทั้งเรียน เราทำงาน เราทำ YouTube ใช่ปะเราไม่มีเวลาว่างให้ตัวเองเลย แล้วบางทีมันเครียดเกินไป เราก็เลยตั้งขึ้นมาว่าเราอยากมีแบบสักเวลาเดียวก็ได้ในอาทิตย์ที่แบบเราไม่ต้องคิดเรื่องงาน ไม่ต้องคิดเรื่องเรียนอะไรเงี้ย ต่อไปนะคะก็คืออัปเดต YouTube cover แล้วก็ channel นะคะ เป็นสิ่งที่ถ้าหลายคนติดตามนะคะก็คือ intro สายรุ้งนะคะ ammriss อยู่ตั้งแต่เริ่มทำจนถึงตอนนี้กี่ปีแล้วไม่รู้ ก็คือแบบไม่ได้ทำเลยเราเราจะทำนะทุกคน ต่อไปเป็น reading books for intern นะคะนิสิตแพทย์ใช่ไหมถ้าเป็นปี หก ปีสุดท้ายจะเรียกว่า extern intern ก็คือเป็นแพทย์ใช้ทุนแหละก็คือตั้งใจว่าจะอ่านหนังสือสำหรับการเป็นหมอจริงๆแล้ว ซึ่งมันก็จะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นอีก แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ทำก็เลยเป็น to do list ไว้กันจ้า to do ด้านซ้ายนะคะ ก็คือสิ่งที่จะทำแต่ยังทำไม่ได้สักที ตรงกลางนะคะ doing ก็คือ verb บวก ing ก็แปลว่าสิ่งนี้เรากำลังทำอยู่นะคะ ก็คือเรื่องของ learn English นั่นเองค่ะ คือเราอะชอบภาษาอังกฤษมาตั้งนานแล้ว แล้วก็ชอบพูด ต่อไปนะคะก็คือ meditate at least five minutes each day meditate แปลว่านั่งสมาธิเนาะ อยากนั่งสมาธิให้ได้วันละอย่างน้อย ห้า นาที ซึ่ง ห้า นาทีเสร็จก็คือหลับเลย แล้วก็การกินน้ำ emergency reading แล้วก็ rehab myself อะไรต่างๆ อันนี้คือสิ่งที่กำลังทำอยู่นะคะ ส่วนสิ่งที่ done ไปแล้วนะคะ ก็คือด้านขวานั่นเอง ก็คือสิ่งที่แบบเฮ้ยเป็น goal แต่ว่าเราทำได้แล้วนั่นเอง ก็คือเรื่องของ trip with family นั่นเองค่ะ ไปเที่ยวที่ไทย ก็คือที่จันทบุรี ก็คือตอนที่กำลังจะกลับกรุงเทพแล้วพ่อแม่ก็คือมารับ แล้วก็เลยแวะเที่ยวด้วยเลยละกัน อันนี้คือเรียกเที่ยวแล้วนะทุกคน และสิ่งที่ดีนะคะสำหรับการใช้ Notion เนี่ยคือมันสามารถโยกย้ายใส่สะโพกได้หมดเลย ก็คือเรากำลังจะออกกำลังกายใช่ไหมซึ่งตอนแรกมันเป็น to do แบบว่าเออไม่ออกสักทีนึงอะไรเงี้ย จนแบบพรุ่งนี้ฉันตั้งใจว่าฉันจะทำแน่นอน เราก็สามารถกดคลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็ย้ายไปที่ doing ได้เลยค่ะ ตอนเนี้ยฉันกำลังจะออกกำลังกายจริงๆแล้วฉันต้องทำให้ได้นะ เออ ซึ่งเราสามารถ create เข้าไปได้หมดเลยนะคะ ทุกคนแบบว่าอยากจะทำอะไรเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอะไรอย่างเงี้ย แล้ววิธีทำก็ง่ายมากๆนะคะสำหรับหน้านี้ก็คือดูข้างซ้ายนะคะ นี่ กดตรง template แค่นี้เอง template คือเหมือนกับว่าจะเป็นหน้าของ Notion ที่เขาอะสร้างมาให้เรา ซึ่งถ้าเราสนใจเราอยากใช้แบบเขาเลยเราขี้เกียจคิดและเราขี้เกียจสร้างเราก็ใช้ไปเลยเนาะแต่ให้ดูมันมีหลายแบบมาก เช่น reading list นะคะ list การอ่านหนังสืออะไรเงี้ย บางคนก็อาจจะแบบเอ้ยมาใส่หน้าหนังสือก็สามารถดูได้เนี่ย podcast article ก็มาใส่ใส่อย่างนี้เนาะ หรือเป็น goals อันนี้คือแบบที่เราเอาของเขามานั่นเอง ก็ง่ายดีอะใช้ง่าย หรือเป็นพวกแบบ travel planner ต่างๆ ใครจะไปเที่ยวนะคะ สามารถมาใช้ template นี้ได้เลยเนาะ มีเยอะมากทุกคนคือมันดีมากก็ลองมาดูกันเองนะคะ อ่ะ อันนี้คือ template เอาเป็นว่า goal ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย หลักๆ คือเราจะพยายามทำให้ได้ เฮ้จะทำได้ไหม จะทำได้หรือเปล่า ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ ดูเหมือนจะทำไม่ได้ ไม่เป็นไร เราต้องทำได้ค่ะทุกคน เราต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ต่อไปเลยจะมาพูดถึงของหน้าหลักว่าหน้าหลักที่เหลือเรามีอะไรบ้างเนาะ ส่วนใหญ่เลยจะบอกว่ามันจะเป็นหน้าที่รวบรวม planner สิ่งต่างๆ ที่เราต้องทำในแต่ละวันหรือในแต่ละเดือนนั่นเอง ด้านซ้ายตรง part นี้นะคะ จะเป็นแบบ daily daily ก็คือในแต่ละวันเราต้องทำอะไร เช่น เรายกตัวอย่างให้ดูวันนี้นะคะ เราได้พิมพ์ไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานว่าอ่ะวันนี้เราต้องทำอะไรเนาะ เป็นการ plan ล่วงหน้าวันหนึ่ง ซึ่งเราจะต้อง recording Notion ซึ่งฉันก็กำลังทำอยู่นะคะ ก็จะติ๊กไปเลยว่าทำไปแล้ว approve draft เวนสุตินารีนะคะ ก็คือเหมือนแบบว่าให้คนตัดต่อช่วยส่ง draft มาแล้วเราจะมาดู ซึ่งเรายังไม่ได้ทำ ต่อไปก็คือ buy new bullet journal ก็ยังไม่ได้ทำนะคะ ต่อไป post December planner ก็คือเป็น planner ที่ฉันทำแล้วดองไว้นานมาก ก็เดี๋ยวจะทำวันนี้นี่แหละค่ะ แลกเงิน ซื้อเสื้อผ้า for trip ก็คือจะไปเที่ยว จะให้ทุกคนดูว่าปกติสมมติวันนี้ตอนกลางคืน เราต้องการจะ plan ของพรุ่งนี้ เรากดแค่ตรงนี้เลยค่ะ daily เป็นแบบ template ที่เราสร้างเอาไว้เนาะวิธีการสร้างเนี่ยละเอียดนิดนึงอาจจะต้องไปหาดูเพิ่มนะคะ ไม่งั้นคลิปนี้ก็คือ สาม ชั่วโมง เฮ้ย ปังไม่ไหว เราก็พิมพ์ไปนะคะของพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ทับสิบสองทับหกสิบสี่ อ่ะ เสร็จปุ๊บกดตรงนี้มาดูปุ๊บ เฮ้ย มันจะมีขึ้นมาเลยนะว่า to do เราจะทำอะไร เราก็สามารถพิมพ์ไปได้เลยนะ เตรียมพิมพ์ส่งงานรายงานอะไรเงี้ย แล้วก็กด enter อ่ะสามารถพิมพ์ได้เลย แล้วของวันเก่าๆทำยังไงใช่ไหม เราสามารถกดปุ่มนี้นะคะ ไอ้จุดหกจุดเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับปุ่มอเนกประสงค์อะที่เราสามารถลากไปไหนก็ได้ เราก็ย้ายเข้ามาในนี้ค่ะ ก็คือ archive เป็นโฟลเดอร์ของเราที่แบบเหมือนเราเก็บไว้อะสำหรับอันที่มันเสร็จไปแล้วเนาะ แล้วถ้าถามว่า เอ้ย แล้วพรุ่งนี้เราต้องทำอะไร เราดูที่ไหนใช่ไหม เราก็มาดูที่ข้างขวาเลยค่ะ นี่จะเป็นปฏิทินนะคะ ก็คือ monthly calendar นั่นเองนะคะ อ่ะปฏิทินนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการ plan ของเดือนหนึ่งเนาะว่าเราต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งอันนี้เรา plan ไว้ตั้งแต่ก่อนต้นเดือนธันวาแล้วอะก็คือมาใส่ทั้งหมดเลยว่าเราต้องทำอะไร เออ อันนี้ก็คือเป็น to do list ของแต่ละวัน ซึ่งการ plan ก็คือดูด้านขวาของเป็นเดือนว่าเราต้องทำอะไร เห็นปะมันจะมีรายละเอียดที่เราใส่ไว้ เช่นแบบอ่ะสอบนู่นนี่นั่นเนาะ นี่เราจะยกตัวอย่างให้ดูว่าการสร้างปฏิทินของ Notion อะมันละเอียดมาก คือมันไม่ใช่แค่เป็นหัวข้อ topic แล้วแปะไปในปฏิทิน สมมุติลองดูของวันที่ เก้า ใช่ปะเราเขียนว่า plan trip ลองเข้าไปดู กดปุ๊บ มันจะลิงก์ไปเพจเลยนี่ ซึ่งเป็นอะไรที่เราอะวาง plan trip ในนี้ไปเลยนะคะ ข้างบนรูปเนี่ยจะเป็นจันทบุรีที่เราจะไป นี่วันที่ สิบเจ็ด เดือนธันวานะคะ เราก็ plan ไว้เลยว่าเราจะไปเจ้าหลาว Beach น้ำตกพิ้ว night market แล้วก็ Hidden Gem Cafe อย่างเงี้ย อ่ะ มาดูข้างล่างเนี่ยก็จะมี things to do นะคะ แล้วก็ things to do เนี่ยก็จะเป็น weekly agenda ลองเปิดเข้าไปสิ อ่ะ หน้า weekly agenda นะคะ จะเป็นอีกหน้าหนึ่งที่เราใช้ทุกวันเหมือนกัน ก็คือว่าหน้าเมื่อกี้จะเป็นของ one day ใช่ไหมว่าวันเนี้ยฉันต้องทำอะไรบ้าง ส่วน weekly agenda ก็คือว่าแล้วหนึ่งอาทิตย์เนี้ยฉันต้องทำอะไรบ้าง จะเป็นหน้านี้เลย stay focused stay humble keep going kid สู้ต่อไปนะ เด็กน้อย อืมจริงๆก็ไม่เด็กแหละ เอออันนี้จะเป็นปฏิทิน week นะคะ เป็น planner รายสัปดาห์ของเรานั่นเอง ขอพูดคร่าวๆเลยแล้วกันเนาะ ตรงนี้นะคะ เราจะเห็นว่า Monday Tuesday Wednesday เนี่ย เราได้มีการ plan ทุกอย่างไว้หมดแล้ว สมมุติวันนี้วันอาทิตย์ พรุ่งนี้วันจันทร์ วันอาทิตย์เนี้ยเราจะเปิดมาหน้าเนี้ย ก็คือหน้า weekly agenda แล้วเราก็จะเลื่อนดูข้างล่างปฏิทินนี้หน้ารวมว่าอาทิตย์นี้เราต้องทำอะไร แล้วเราก็จะมา list ทั้งหมดนะคะ ใส่ไว้ในหน้านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะมีความที่แบบเฮ้ยเราไม่หลุดอะเพราะแต่ละวันเนี่ยเราก็สามารถเปิดเข้ามาใน weekly agenda ได้ว่า เอ้ย แล้ววันนี้ต้องทำอะไร แล้วก็ค่อยไป plan ในหน้าเมื่อกี้อยู่ดี อ่ะ ก็หลังจาก weekly agenda จะให้ดูเป็น workout เนาะ ก็จะเป็นการแบบออกกำลังกายอย่างเงี้ย ซึ่งยังไม่ค่อยอัปเดตมากเลย เพราะว่าแบบไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเอาตรง <laughs> ใส่ไว้แล้วแหละ ถ้าใครที่ออกกำลังกายเยอะเราสามารถดีไซน์ต่างๆ ให้แบบสะดวกกับการใช้งานได้เนาะ แต่อย่างว่าเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายทุกคน เราก็เลยมีแค่แบบ cardio workout lower ab ต่อไปนะคะก็จะเป็นพวกแบบว่าด้านซ้ายเนี่ยจะลิงก์หน้างานละกัน ซึ่งงานนะก็คือเป็นเรื่องของ YouTube ใช่ไหม เราก็จะมีเหมือนแบบเป็นเรื่องเกี่ยวกับไอเดียว่า YouTube เราจะทำอะไร เราจะตัดต่ออะไร เราจะแบบมี plan ยังไง ซึ่งอันเนี้ยเคยเปิดไปแล้วเนาะ ไม่ค่อยได้อัปเดตอะไร เพราะว่าแบบเดิมมันดีอยู่แล้ว เราขอเปิดเป็นเรื่อง study แล้วกัน ซึ่ง study ก็คือมีอัปเดตเพิ่มขึ้น ก็ study นะคะ เราสร้าง list of reading ไว้เนาะ ซึ่งอันเนี้ยเนี่ยก็อย่างที่บอกมันแบบสามารถใส่รายละเอียดเนื้อหาอะไรก็ตามนะ ที่เรากำลังศึกษาอยู่ ซึ่งเราเนี่ยก็เรียนหมอใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราลาวอร์ดเรามีเนื้อหาที่เราอยากรู้เพิ่มเงี้ยเราก็ไป search เนาะ ตรงช่องสีฟ้าด้านขวาถ้าติ๊กแล้วแปลว่าเรามาทวนแล้ว ซึ่งก็เฮ้ยทวนเยอะเหมือนกันนะ เอาจริงนี่ก็ขอบคุณเพจ Pet in a Page นะคะ ซึ่งเป็นแบบพี่เอ่อพี่หมอเด็กอะค่ะเขาสร้างไว้เนาะซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากนี่เขาเหมือนแบบสร้างแบบเป็นอินโฟกราฟิกเป็นแบบรูปภาพเลยอะแล้วเนื้อหาทั้งหมดอะอยู่ในภาพนี้เนาะเออก็จะมีความละเอียดมากแล้วก็แปะรูปไว้ แล้วก็มันจะมีแบบตรง part เนื้อหาที่เขาเขียนไว้เงี้ยเราก็มาแปะไว้ตรง text นะคะ จะเห็นว่ามีความสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าสามารถทำให้เราเนี่ยมองภาพได้ชัดขึ้น เห็นไหมตรงนี้ก็คือ ซี เอ colon เป็นของ surgery หรือศัลยกรรมนั่นเอง ถ้าเป็นสีส้มนะคะ pediatric ต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องของเด็กนะคะวอร์ดเด็ก ส่วนสีฟ้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของ medicine หรือว่าอายุรกรรมนั่นเองค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็น part การเรียนการสอนการอ่านหนังสือที่เราพยายามแบบว่าเออพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ ประมาณนั้น ต่อมานะคะในส่วนของ personal space เนี่ยเราเคยเปิดดูไปแหละ ก็ไม่มีอะไรอัปเดตมากก็จะเป็นเหมือนกับเอ่อ movie list manga time หรือ favorite song inspiration เป็นเป็นเหมือนกับ space ส่วนตัวของเราที่เรารู้สึกว่าเป็นแบบมุมผ่อนคลายคลายเครียดอะไรเงี้ยเรามีอะไรเราก็จะมาลงในนี้ หรือว่าเป็นแบบ dress list อย่างเงี้ยเสื้อผ้าที่อยากซื้อแต่แบบเอ้ยยังไม่ซื้อรอรอดูไปก่อนเลยก็จะมาแปะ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 ไว้ประมาณนี้ค่ะ เออ แล้วก็ workout อย่างที่เราบอกไปเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือเป็น Notion ที่เราใช้อยู่ตอนนี้เนาะ จะเห็นว่าคือเราไม่ได้ตกแต่งเวอร์วังอะไรมาก เราเป็นสายฟังก์ชัน แล้วก็ในเรื่องของด้านการใช้ได้จริงเนี่ยคิดว่านะ แนะนำสำหรับคนที่มีงานอะไรล้นมือ แล้วก็กลัวหลุดนู่นนี่นะคะ Notion เนี่ยเป็นคำตอบเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ Notion ก็เป็นอะไรที่ดีนะคะ เดี๋ยวไว้เราว่างๆเนี่ยก็จะแบบมาอัปเดตนู่นนี่อีกเนาะ ค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างกับ Notion แอมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนถึงตอนนี้นะคะ ใครที่อยากให้ทำอะไรหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็มาแชร์กันได้เลยนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ แอมก็มาอ่านนะคะ ปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรงนะคะ ไม่เป็นโรคไม่เป็นภัย ไม่มีอุบัติเหตุใด ๆนะคะ แล้วก็การงานรุ่งเรือง ไม่ว่าจะอะไรก็ตามละกันที่หวังไว้ แล้วก็กำลังตั้งใจพยายามอยู่เนี่ยแอมก็ขอให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็ได้สิ่งที่หวังนะคะ ก็ขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับทุกคนที่ดูอยู่แล้วก็ยังอยู่กับช่อง ammriss มาจนถึงตอนนี้นะคะ บางทีเนี่ยบอกเลยว่าก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะจากการที่เรียนแล้วก็ทำงานทำให้แบบเออเราไม่ได้อัปเดตช่องอย่างแบบสม่ำเสมอเนี่ยแต่ทุกคนก็ยังอยู่ด้วยกันนะคะ ก็แบบมีความซึ้งใจมากขอทิชชู่ก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปนะ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ อยู่ด้วยกันไปก่อนเนาะก็ปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้เป็นปีที่ดีๆสำหรับทุกคนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้แอมลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย